มื้อนี้มีลูกหลานเขามาเก็บเห็ดนำมึงเนี่ย
เก็บเห็ด เก็บเป็นไหม
เห็นบ่
สวัสดีครับด้วย
มา
ครับสวัสดี
ลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกหลานเขามาเก็บลูกหลานมานี่สิให้เก็บเลาะๆโคกอีกแล้วพี่น้องอ้าวสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนั่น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 กล้อง ยกมือยกมือ
บ๊ายบายด้วย
ไปหาเก็บหาเก็บเบิ่ง
นี่นี่นี่
นี่เอาเลยค่ะมาเอาน้ำปูแล้วลูกแล้วเห็นไหม
เอา นี่เก็บ
น้อง
เห็ด
เก็บดูสิ
ต้องเก็บเลยลูก
มันออกหลายค่ะพี่น้องแถวนี้ออกหลายเด้อโอ้ยเก่งมากเลยเก่งมากเลยค่ะดูนะคะ
โอ้บนถอนไหม
อยู่ตรงไหนอีกลูกอยู่ตรงไหนอีก
ลูกเก็บให้มันได้นะคะว้าย
ไป
ว้ายว้ายตกใจตื่นเลยตื่นเลยอุ้ยเอาไปลูกไปเก็บเลยไปดูไปเก็บเลยพี่น้องเห็ดอันนี้คือ
นี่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 
ร่องน้ำพี่น้องดูทุกคนเก็บเห็ดกันพี่น้องสนุกสนานคือตรงนี้มันจะเป็นร่องน้ำแล้วก็มันความสมบูรณ์เพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็น
ทำไมเยอะจังเนี่ย
นั่นนั่นนั่นนู่นนู่น
ซุ่มพี่น้องนะคะ ซุ่มแต่เบิ่งใบไม้จะแห้งแล้วเอาเก็บเลยครับ เก็บเลยครับเก็บเลยไปเก็บเลยครับเก็บเลยเอามาไปเอาเลยลูกไปเอาเลยเก็บเลยครับ
นี่นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะมามามา
เก็บเลย
เก็บเลยค่ะเก็บเลย
เก็บดูสิ
อันนี้คือทางที่ตะวันตกไปลูกไปหาอีกเยอะเลยนะเห็นเราเยอะเลยไปเดินเลยค่ะเดินเลยค่อยๆเก็บนะลูกนะเอาให้มันออกให้มันหมดนะลูกนะเอาให้มันขึ้นนะคะดู
หัก
เด็ดได้ไหมลูก มันเข้าไปได้เอามีดมานั่มน่าเห็นไหมมันแน่นมันแน่นเพราะว่าดินมันซุบเอาให้ได้ลูกเอาให้
แน่น เอาดูดิ
ดึงอย่างแรง
ได้เลยเก็บ
เอาให้ได้เอา
เอาพี่ปอเก็บพี่
เลยครับผม
ขาด้วย
ปอค่อยๆเก็บนะ
เก็บเลยเอาให้ได้ขานะครับโอ้ยไอหักอีกแล้วมันอ่อน
ยังไม่ได้จับ
ไม่เป็นไรค่ะเป็นเชื้อต่อไปไปเก็บไปหาเก็บอีกดูพี่น้องลูกสาวหลานสาวหลานชายมาเก็บเห็ดน้ำกันป่าธรรมชาติบ้านสวนละ
มันหักก็ไม่เป็นไร ใครจะเห็นก่อนเนาะ
จะหาเขาได้ว่านี่ดอกนี้ใหญ่เลยค่ะดอกนี้ใหญ่เลยมาลูกมาได้เหยียบอีหยังบอกคือบอกพากันใส่อบน้ำนะน้ำแม่ยาลาบ
มันอยู่อย่างนี้เลยเหรอครับ
ดูค่ะออกอย่างนี้เลยเห็นไหมคะนี่แหละคือเห็ดบ้านเฮ้าออก
โอ้ยมือมากกับไม่นั่นกลับมาเข่าเต็มอยู่โอ้ยซุ่มนี่หาเห็ดดอก
คือร่องน้ำนะคะ นี่ ปกติมันเยอะนะ นี่เห็นว่าคันพ่อหาผู้เดียวเนี่ยพ่อบ่เอาไม้เคลียร์คันแม่
ดอกเล็กดอกเล็กกำลัง
ดอกเล็กเอาไว้ก่อนดอกเล็กเอาไว้ก่อนคันพ่อหาผู้เดียวพ่อบ่ถือไม้น่ะเท่าหลายอีกแล้วมาเห็นบ่นี่ดอกมันจะสวยเลยนี่เห็นบ่นี่
นี่ดอกน้อย
อันนั้นดอกเล็ก
ดอก เอาเฉพาะดอกที่มันใหญ่ โอเคเลยเห็นบ่พี่น้องนี่แหละคือเก็บเห็ดไข่บันสวนบ่ได้ไกล
สวยมาก
<laughs> สวยมากสวยมาก ดอกสวยงามอันนั้นเป็นพ่อเอาบ่ลูก
บอค่ะเอาไว้ก่อนโหลด
แม่นบ่
ไหนกะปิกับโอ้ย
เอาไปตัวก่อนแม่นบ่
น่าจะงาม
หิมะหิมะ
ค่ะ
อยู่ตอนบ่ายนี่
หิมะ
ใบกระสวยมาเก็บเลยครับเก็บเลยนี่เห็นบ่ลูกสาวมาเก็บพ่อเก็บพ่อเก็บค่ะโอเคแล้วได้เลยดอกนี้ได้เลยเบิ่งปูหลานพากันไปเล่นมา <laughs> เบิ่งนะพุ่นแม่บ่ให้ลูกเขามามันยุ่งหลายทุกคนอยู่ในป่านี่ยุงเยอะมากเลย เบิ่งเห็นบ่ ดอกจะสวยค่ะ ทุกคนเห็นบ่เอาอยู่ใจเลยสวยดอกสวยงามดอกเห็ดดอกเห็ดประมาณธรรมดาดอกเห็ดบ้านสวนจะสวยไง
สวยค่ะทุกคน
สวยสวย
มีแต่ดอกสวยๆค่ะ
เบิ่ง สวย อ่ะเท่าพี่เลยมาเบิ่งคู่สะและไอ้คู่ทางเฮาพี่น้องส่วนมากนี่เพิ่นสิออกแถวนี้นี่ไหมเนี่ยแคททั้งพี่เด้อลูก เฮ็ดเฮาออกอยู่แต่ว่าคันใบไม้เริ่มแห้ง ใบไม้เริ่มแห้งนี่ก็สิบ่ค่อยมีพี่น้องมันสิออกหมองที่เพิ่นมันซุ่มเนาะแต่ว่ายังออกบ่ออกแล้วก็เปลี่ยนกันออกไปเรื่อยๆเปลี่ยนกันออกไปเรื่อยๆนะคะเลาะไล่ถนนนี่ออกก่อนหมู่เพราะว่าน้ำมันเซาะลงแต่ตอนนี้ก็หยุดไปแต่ว่าหยุดเลยบ่หยุดเลยมันสิเริ่มออกอีกพี่น้องรอพักสักคราวก็ออกใหม่อันนี้คือปลาหยังปลาใบ หยังก็ละเอิ้นปลา กระดอกกระเจียว เบิ่งดอกใหญ่ดอกงามมาเบิ่งดอกใหญ่ดอกงามเบิ่งแน่งามบ่งามกับพวก <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งดอกสวยนี่สวยงามมากเลยค่ะ พี่น้องเบิ่งเลย เห็นบ่ดอกงามๆเลยเห็นบ่
ด้วยนะคะหนึ่ง
เอาลูกถ้ามันตองแล้วเก็บเลย
เอาเอาอยู่บ่
ถ้าตองแล้วเก็บเลยลูก
ถ้าไปสู้มันเด้
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย ดอกพ่อเอาอยู่เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
<laughs>
แต่ว่าหาคือไปเอาเลยค่ะ เอาเลยคันเฮาได้ซุ่นแล้วเก็บเลยครับเพราะว่าหยังเพราะว่าคันเฮาได้ซุ่นแล้วนี่เห็ดมันจะบ่ใหญ่บ่ฮู้คันได้ซุ่นแล้วเห็ดจะบ่ใหญ่เลยนะอ้าจ้ะเห็นบ่คนรอคนขยันมีผู้ว่ามีลูกมาเก็บซอยแล้วค่อยไปเบิ่งงัวเด้อว่าซั่นไป <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง